ก็มา งานฌาปนกิจศพนะครับ ที่วัด อาดมนะครับ วัด เทพ คีรีอุดมนะครับอยู่ติดปราสาทนะครับ ติดปราสาทภูโปนนะครับ อันนี้เขตวัดนะครับ ถึงแล้วครับ บ้านภูโปนครับ เดี๋ยวจะพาไป ชมปราสาทนะครับพี่น้อง อยู่ตำบลดมครับ อันนี้เป็นอบตนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลดมนะครับ ปราสาทภูโปนนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วครับพี่น้อง เลี้ยวซ้ายนะครับปราสาทภูมิโปนครับพี่น้อง เก่าที่สุดในประเทศไทยนะครับ ปราสาทภูมิโปนครับ สาธุ ปราสาทภูมิโปนครับ ยินดีต้อนรับครับ ชุมชนคุณธรรมบ้านภูมิโปนครับ บ้านภูมิโปนครับ นี่เป็นปราสาทภูมิโปนครับ ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับยังมีอยู่นะครับก็คือต้นตาลครับ สวยงามมากครับพี่น้อง เคยพาเด็กนักเรียน มาสเก็ตภาพนะครับอยู่ที่นี่นะครับ ปราสาทภูมิโปน สาธุบูชาพระศรีมหา อุมาเทวีขอให้ทางปลอดภัยสาธุ ครีเอเตอร์มาเหมือนกันครับมาที่ปราสาทภูมิโปนครับพี่น้อง มา นะครับ ปราสาทภูมิโปนนะครับพี่น้อง
ปราสาทบัวในตำนาน
ใช่ ต้นตาลยังอยู่ตระงานสวยงามครับ ปราสาทภูมิโปน ปราสาทภูมิโปนเนี่ยดอกทมใช่ไหม
ไม่ใช่เดินลงมาเฉยเดินหนีไม่ปิดประตูรถ
ชมรมผู้สูงวัยนะครับขาย นี่ครับ ต้นลำเจียกครับเพิ่งเคยเห็นลูกเป็นครั้งแรกครับพี่น้อง ไม่เคยออกดอกออกลูกเลยครับ ตำนานเนียงดอกทมครับ โอ้ นี่ครับ ต้นตะเคียนใหญ่ครับพี่น้อง ต้นตะเคียนครับสาธุ ต้นลำเจียกครับ ออกลูกใหญ่มากครับพี่น้อง ครั้งแรกที่เคยเห็นครับต้นลำเจียก ดอกนี่ต้นตะเคียน ต้นตะเคียนใหญ่ครับ สะพานรักเนียงดอกทมครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องนี่ครับเนียงดอกทมมาแล้วครับ เนียงดอกทมโนสาลาเนอะนี่